สวัสดีครับ ในระหว่างเหตุการณ์ในยูเครน ยูเครนร้องขอเครื่องบิน หนึ่งในประเทศที่เสนอเครื่องบินให้กับยูเครนก็คือสวีเดนกับ jas สามสิบเก้า Gripen แน่นอนตอนแรกยูเครนปฏิเสธ ต้องการ f 16 เท่านั้น และเนเธอร์แลนด์ก็ส่ง f 16 ให้กับยูเครน Gripen ก็เลยเงียบไปแบบเสียหน้าพอสมควร ตอนนั้นมีคนเชียร์ f 16 มากมาย แอดมินเป็นคนที่วิจารณ์แบบตรงๆว่า f 16 กับยูเครนใช้งานไม่ง่าย เพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานของยูเครนไม่พร้อมไม่รองรับ สนามบินไม่มี และ f 16 ที่ยูเครนได้รับเป็น f 16 รุ่นเก่ามีข้อจำกัด f 16 ไม่ใช่อมตะ และ f 16 ไม่ใช่ตัวเปลี่ยนเกม และมันก็เป็นแบบนั้น ทุกวันนี้ยูเครนยังใช้งาน f 16 ได้ไม่ดีมากนัก ภาพที่อ้างว่า f 16 ของยูเครนไปโจมตีใส่รัสเซียตูมตามโครมคามชัดแจ๋ว ไม่ยืนยันที่มาที่ไป ขนาดเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของกองทัพอากาศของยูเครนยังไม่มีภาพนี้ พอๆกับภาพของ f 16 ถูกจัดการในแนวหน้า ก็เอาภาพมาจากเกม และมีผู้ชมถามมาว่ายูเครนใช้ f 16 แล้วก็มิราจ สองพัน โจมตีรัสเซียแบบยับเยินจริงไหม ก็ตอบว่าไม่จริง f 16 กับมิราจ สองพัน อยู่ตามแนวชายแดนของโปแลนด์ ล่าสุดที่ f 16 ของยูเครนตก เป็นภารกิจบินสกัดขีปนาวุธไม่ได้ไปแนวหน้า f 16 ใช้การได้ไม่มากนัก สวีเดนจึงเสนอ Gripen มาอีกครั้ง คราวนี้ยูเครนไม่ปฏิเสธ มีข่าวว่าสวีเดนส่งอะไหล่ Gripen บางส่วนให้กับยูเครนแล้ว แต่เรื่องก็ยังเงียบ แอดมินคิดว่าสวีเดนต้องฟังสหรัฐ เพราะว่า Gripen อุปกรณ์เกือบทั้งหมดเป็นของสหรัฐ ซึ่งมีข้อตกลงกับรัสเซีย เรื่องการส่งอาวุธขั้นสูง ต้องพิจารณาแบบรอบคอบ การที่สวีเดนได้เข้าเป็นสมาชิกของเนโต้ก็เพราะว่าสหรัฐไปเจรจากับตุรกีต้องเสียชุดอัปเกรด f 16 ให้กับตุรกีเจ็ดสิบ กว่าชุด ทั้งที่สหรัฐคว่ำบาตรตุรกีอยู่ แต่ว่าต้องยอมเพื่อให้ตุรกีรับรองสวีเดน ยิ่งสหรัฐต้องการให้เจรจายุติสงคราม เรื่อง Gripen กับยูเครนจึงเงียบไป สหรัฐคงเบรกสวีเดนไว้ ล่าสุดสวีเดนก็ระงับการช่วยเหลือยูเครนลงไป แต่ว่าความกระเฮี้ยนกระหือรือของสวีเดนที่จะให้ Gripen เข้าสู่สนามรบมีอยู่แล้ว ก็เพื่อลบคำสบประมาทว่า Gripen ไม่เคยออกรบ มันเป็นจุดด่างพร้อยในประวัติการมีชีวิตของ Gripen ถ้าไม่ออกรบก่อนปลดประจำการ ถือว่าเสียชาติเกิด สวีเดนจึงส่ง Gripen มาโปแลนด์ภายใต้เนโต้มาคุ้มครองโปแลนด์ เพราะว่าก่อนหน้ามีขีปนาวุธของรัสเซียบางส่วนเข้าไปในเขตของโปแลนด์ โปแลนด์ก็ส่ง f 16 บินขึ้นสกัด สวีเดนเลยส่ง Gripen มาช่วย ใส่บาตรห้ามถามพระ พระก็ปฏิเสธญาติโยมไม่ได้ ไม่รู้ว่าโปแลนด์ต้องการ Gripen หรือไม่ แต่ว่า Gripen มาช่วย โปแลนด์ก็ไม่ปฏิเสธ อธิบายเพิ่มเติม โปแลนด์อยู่ระหว่างการรอ f 35 กับ fa 50 ของเกาหลีใต้ โปแลนด์มี f 16 อยู่ สี่สิบแปด ลำ ไม่ขาดแคลนแบบเร่งด่วน แต่ว่า Gripen จะมาช่วยมันดูแปลกๆ แอดมินคิดว่ามีวาระซ่อนเร้น จะให้ยูเครนมาฝึกบินมาฝึกใช้ ก็ข้ามมาโปแลนด์ ข้ามมาแบบง่ายๆ ไม่งั้น Gripen ไม่ไปโปแลนด์หรอกครับ หรือว่าอาจจะเป็นแค่สวีเดนอยากมีบทบาทในเนโต้ก็เป็นไปได้ และแล้ว Gripen ก็ได้ออกงานสมใจ ไม่รู้นักบินของ Gripen จะตื่นเต้นขนาดไหน วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันยี่สิบห้า บันทึกประวัติศาสตร์ไว้ Gripen สองลำเป็น Gripen ซี ได้ปฏิบัติภารกิจครั้งแรกในนามเนโต้ อารมณ์เหมือนกับนักเตะเยาวชน ติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรก Gripen บินขึ้นจากฐานทัพอากาศยุทธวิธีที่ ยี่สิบสอง ในโปแลนด์ บินขึ้นไปสกัดเครื่องบินสอดแนมของรัสเซีย เครื่องบินของรัสเซียลำนี้ก็คือ อิล ยี่สิบ เอ็ม ในน่านฟ้าของเนโต้ Gripen บินขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ไปวนเวียนจ้องตานักบินของรัสเซีย และติดตามไปจนถึงระยะปลอดภัยแล้วก็บินกลับ ถือว่า Gripen ทำงานได้แบบราบรื่น จริงๆ Gripen เป็นเครื่องบินที่ดี แต่ว่าตัวเล็กพิสัยการบินไม่มากนัก มันไปออกทริปกับ f 16 ไทฟูนลาฟาวได้ยาก แต่ว่าสกัดใกล้ๆมันทำได้ ส่วนจะบินไปโจมตีศัตรูในแนวลึก Gripen ทำไม่ได้ ต้องใช้ให้ถูกกับงาน ก็ถือว่า Gripen ออกงานในนามเนโต้เป็นครั้งแรก ถามว่าเป็นการออกรบไหม ในทางทฤษฎีถือว่าเข้าข่าย แต่ว่าในทางปฏิบัติยังไม่ เพราะยังไม่มีการปล่อยขีปนาวุธ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับเนโต้และเป็นประโยชน์กับสวีเดน ส่วน Gripen กับยูเครนยังมีลุ้น ถ้ายืดเยื้อต่อไปมากกว่านี้นะครับ